ปัจจัยสำคัญในการขับเคลื่อนองค์กรไปสู่การเติบโตและสร้างความสามารถในการแข่งขันคือการพัฒนาศักยภาพกำลังแรงงานให้ได้มาตรฐานเป็นที่ต้องการของตลาดแรงงานทั้งในและต่างประเทศ มาตรฐานฝีมือแรงงานคืออะไร กรมพัฒนาฝีมือแรงงานกระทรวงแรงงานได้เล็งเห็นความสำคัญในการพัฒนาศักยภาพกำลังแรงงานให้ได้มาตรฐานและเป็นที่ยอมรับในระดับสากลโดยมีมาตรฐานฝีมือแรงงานเป็นข้อกำหนดทางวิชาการที่ใช้เป็นเกณฑ์วัดระดับฝีมือความรู้ความสามารถและทัศนคติในการทำงานของผู้ประกอบอาชีพในสาขาต่างๆสถานประกอบกิจการและผู้ประกอบอาชีพได้ประโยชน์อย่างไรจากมาตรฐานฝีมือแรงงาน สถานประกอบกิจการสามารถใช้มาตรฐานฝีมือแรงงานเป็นเครื่องมือในการวัดระดับความสามารถของบุคลากรรวมถึงการพิจารณาเลื่อนตำแหน่งหรือกำหนดอัตราค่าจ้างตามความสามารถที่แท้จริง ในส่วนของผู้ประกอบอาชีพเองสามารถทราบระดับความสามารถของตนและช่วยให้มีโอกาสได้รับค่าตอบแทนที่เหมาะสมกับระดับฝีมือ กรมพัฒนาฝีมือแรงงานกระทรวงแรงงานในฐานะองค์กรหลักด้านการส่งเสริมและพัฒนาฝีมือแรงงานให้มีศักยภาพจึงมีการดำเนินงานภายใต้ภารกิจสำคัญดังนี้ ด้านการฝึกอบรมฝีมือแรงงาน เป็นการฝึกอบรมให้แก่แรงงานใหม่แรงงานที่อยู่ในตลาดแรงงานผู้ว่างงานผู้ต้องการเปลี่ยนอาชีพหรือผู้ที่ประกอบอาชีพอิสระรวมถึงฝึกอบรมเพื่อพัฒนาศักยภาพแรงงานสตรีเยาวชนคนพิการและกลุ่มเป้าหมายพิเศษให้มีความรู้ความสามารถและทัศนคติที่ดีต่ออาชีพตลอดจนปลูกฝังจิตสำนึกและสร้างเสริมนิสัยในการทำงานให้สามารถปฏิบัติงานขั้นพื้นฐานของแต่ละสาขาอาชีพได้เป็นอย่างดี ด้านมาตรฐานฝีมือแรงงาน จัดทำมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติโดยแบ่งเป็นสามระดับตามเกณฑ์ความรู้ความสามารถและตามความยากง่ายของงาน การทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานเป็นการทดสอบความรู้ความสามารถตามเกณฑ์ที่กำหนดไว้ผู้ผ่านการทดสอบจะได้รับหนังสือรับรองมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ นอกจากนี้ยังส่งเสริมให้มีการแข่งขันฝีมือแรงงานในระดับภูมิภาคระดับชาติระดับอาเซียนและระดับนานาชาติเพื่อเพิ่มศักยภาพกำลังแรงงานไทยสู่มาตรฐานสากล ด้านการส่งเสริมการมีส่วนร่วมและการสร้างเครือข่ายการพัฒนาฝีมือแรงงาน กรมพัฒนาฝีมือแรงงานได้ร่วมกับภาครัฐและภาคเอกชนส่งเสริมสนับสนุนให้สถานประกอบกิจการมีส่วนร่วมในการพัฒนาฝีมือแรงงานของบุคลากรในองค์กร โดยให้สิทธิประโยชน์ด้านภาษีสามารถนำค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นไปประเมินเพื่อยกเว้นภาษีเงินได้นิติบุคคลได้ร้อยละร้อยของค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นในการฝึกอบรมตามพระราชบัญญัติส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นอกจากนี้ยังมีพระราชบัญญัติส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงานฉบับที่สองพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่มีขึ้นเพื่อควบคุมการประกอบอาชีพในสาขาตำแหน่งงานหรือลักษณะงานที่อาจเป็นอันตรายต่อสาธารณะ โดยผู้ประกอบอาชีพจะต้องผ่านการประเมินและได้รับหนังสือรับรองความรู้ความสามารถ เพื่อให้ได้แรงงานที่มีทักษะฝีมือความชำนาญเฉพาะซึ่งจะช่วยลดความสูญเสียที่เกิดขึ้น และทั้งหมดนี้เป็นบทบาทสำคัญของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานที่มุ่งดำเนินการด้านการพัฒนาศักยภาพและเพิ่มขีดความสามารถกำลังแรงงานมาโดยตลอด เพราะความมั่นคงด้านแรงงานจะนำไปสู่การพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน